อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา สวัสดีครับ หลอนลี้ลับเรื่องนี้ จะนำทุกท่านไปรับฟังเรื่อง เสือสมิงปลอมเป็นพระ โดยเรื่องนี้มีอยู่ว่า คุณตาของผม หลังจากที่ท่านเกษียณอายุราชการจากการเป็นตำรวจ ท่านก็มักจะไปเป็นพราน อยู่แถวป่าแถบจังหวัดระนอง จังหวัดตาก หรือแม้กระทั่งจังหวัดกาญจนบุรี เพราะด้วยที่ความท่านเป็นคนพื้นเพที่ชอบเดินป่าและล่าสัตว์ และตัวท่านเองก็เป็นคนบริเวณละแวกแถวนั้น ประกอบกับท่าน เป็นคนที่ชอบเล่นในเรื่องเครื่องรางของขลังต่างๆจากในป่า โดยทุกๆสัปดาห์ คุณตาท่านจะไปนั่งห้างยิงสัตว์ ซึ่งเคยจำได้ว่า คุณตาเล่าให้ฟังถึงเรื่องช้องหมู รวมไปถึงงาช้างกำจัด แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับ ที่ท่านได้เสียชีวิตไปก่อน จึงไม่ได้สอบถามเรื่องนี้ แต่คุณตาเคยเล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งวันนั้นคุณตาก็เข้าไปทำห้างในช่วงบ่าย หลังจากที่คุณตาทำห้างนั่งร้านเสร็จ คุณตาจึงได้เดินไปที่ลำธารเพื่อจะไปตักน้ำมาไว้สำหรับดื่มในยามมืดมิด หลังจากที่ไปตักน้ำมาเสร็จ พระอาทิตย์ก็ตกดินพอดี ระหว่างที่นั่งห้าง ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินอยู่ด้านล่าง พอคุณตาชะโงกลงไปดู ปรากฏว่า คุณตาเห็นมีพระธุดงค์เดินผ่านมา และพระรูปนั้นกำลังจะปักกลด ซึ่งมองจากระยะสายตา ก็ไม่ห่างจากห้างที่คุณตาได้นั่งอยู่ด้านบน พอเห็นเป็นเช่นนั้น คุณตาได้ลงมาจากห้าง พร้อมกับเดินไปนมัสการพระรูปนั้น และนั่งคุยกับพระรูปนั้นอยู่สักพัก โดยระหว่างที่สนทนากัน คุณตาก็กะจะแจ้งให้ทราบว่า คืนนี้คุณตาจะมาล่าสัตว์ แต่ยังไม่ทันจะได้บอกกล่าวเรื่องสำคัญ อยู่ๆ พระธุดงค์รูปนั้นก็ได้เอื้อมมือไปหยิบของอะไรสักอย่างจากในย่าม และอะไรดลใจหรือเปิดตาคุณตาก็ไม่ทราบ พอคุณตามองไป ได้เห็นมือพระธุดงค์รูปนั้น กลายเป็นอุ้งตีนเสือ ซึ่งท่านบอกว่า ตอนนั้นท่านตกใจจนเหงื่อแตก ตกใจแบบที่สุด เพราะระยะห่างกับท่าน ไม่ได้ไกลกันมาก ซึ่งความคิดของท่านก็แวบขึ้นมาทันทีเลยว่า พระที่นั่งอยู่ตรงหน้านั้น ต้องไม่ใช่คนแน่ๆ จะต้องเป็นเสือสมิง ที่แปลงกายมาแน่ๆ ซึ่งตอนนั้น ถ้าท่านจะวิ่งหนี ก็คงจะหนีมันไม่พ้น ท่านจึงได้แต่ระงับสติเอาไว้ และทำท่ากราบลา พร้อมกับลุกขึ้นยืน แต่จังหวะที่คุณตาลุกขึ้นยืนได้ คุณตาก็นำปืนขึ้นมาประทับบ่า พร้อมกับยิงไปที่พระธุดงค์รูปนั้นทันที ซึ่งพอกระสุนลั่นไกลออกไป ปรากฏว่า พระธุดงค์รูปนั้น กรีดร้องเสียงดัง ก็ได้แปลเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามของเสือโคร่งที่ดุร้าย และเมื่อเห็นเป็นเช่นนั้น คุณตาจะเหนี่ยวไกปืนซ้ำ ร่างพระธุดงค์รูปนั้น ก็กระโจนหายเข้าไปในพงหญ้า ซึ่งคุณตาบอกเลยว่าเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ ซึ่งคุณตาก็ไม่ได้คิดที่จะติดตามไปยิงต่อ เพราะด้วยสถานการณ์ตอนนั้น คุณตาเสียเปรียบเป็นอย่างมาก และในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่มืดมิดจึงยาก ที่จะเดินตามไป และก็อาจจะเป็นอันตรายกับคุณตาได้ คุณตาจึงรีบกลับขึ้นไปบนห้าง จากกลายเป็นห้างที่จะยิงสัตว์ คืนนั้น กลายเป็นห้างที่ใช้สำหรับนอน และคอยเฝ้าระวังเสือสมิงตัวนั้น